ครับ มือขวานัดที่สองครับ มือขวาอีกทีครับ ครับก็วันนี้มาดูพอดีปืนตัวเนี้ย สังเกตสีไหมมันจะเป็นสนิม ทีนี้คนไทยเนี่ย การซ่อมปืนเนี่ยส่วนใหญ่อยู่อยู่ที่ อยู่ที่ส่วนกลางนะครับร้านซ่อมปืนนะครับร้านซ่อมปืนจะอยู่ส่วนกลางนะครับดังนั้นเนี่ยคนต่างจังหวัดเนี่ยน่าเห็นใจนะครับเขาเขาไม่มีเขาไม่มีร้านซ่อมปืนแล้วก็สีมันเป็นอย่างเงี้ยโดนฝนยิ่งหน้านี้หน้าฝนเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยโดนฝนปั๊บสนิมขึ้นเลยนะครับตอนนี้ปืนปลอดภัยเราก็จะบอกว่าวิธีง่ายๆเบื้องต้นเลยนะครับเราเราไม่มีร้านซ่อมปืนที่ส่งไปฮาร์ดโคมหรือว่าร้านที่ส่งไปรมดำนะครับแล้วก็ใช้วิธีแกะนะครับ แกะออกมานะครับแป๊บหนึ่ง นะครับแล้วก็แกะมานะครับ ก็ของไม่ค่อยได้แกะก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ โอเค แกะออกมาแล้วนะครับ โอเคเนี่ยมันมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นสนิมทั่วหมดเลยแต่ตรงนี้มันแห้งตรงนี้มีน้ำมันเดี๋ยวผมเอาทิชชู่มาเช็ดแป๊บหนึ่งโอเคตัดก่อนครับ เอ็ม สิบ ห้า นะครับวันเรามาทดสอบกันดูว่า หลังจากที่มาพ่นสีพ่นอะไรแล้วก็ล้างทำความสะอาดเพราะว่าตอนที่ได้มาเนี่ยปืนก็ค่อนข้างจะโทรมนิดหนึ่งก็คือมีคราบดำๆอะไรพวกนี้แต่ตอนนี้เรา ใช้สีดำด้านมาพ่นนะครับแล้วก็ ดูเนียนตาขึ้นแล้วก็เดี๋ยว จะมาลองดูตอนยิงนะครับว่าเป็นยังไงครับผม ก็ ก็จะลองยิงด้วยลูกหัวตัดนะครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่หัวตัดนะครับ ก็จะลองใส่ไปนะครับ ก็พอดีวันนี้ตั้งกล้องนะครับ ผมพ่นสีเดี๋ยวสักพักจะส่งไปรมดำจริงแต่นี้ทดสอบดูก่อนนะครับแล้วก็จะยิงที่ระยะ ประมาณสิบเมตรนะครับ ยิง ยิงมือเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ นะครับอันนี้ยิงด้วยมือขวาครับต่อไปยิงด้วยมือซ้ายครับ ก็ลำบากนิดนึงต้องเล็ง อ่าเหมือนมันเลยครับขออีกนิดนึงเพราะว่าปืนเนี่ยใหม่มากครับเดี๋ยวขอดูทีนะ ขออีกทีครับ ยังไม่คุ้นเคยครับ มันข้ามใช่ไหมพี่มอน ซ้ายทีครับ สึกจะข้ามหมดเลยผมต้องไปดูกล้องอะครับ ทีนะ มันไม่ใช่เราเลยนะเนี่ย โอเคหกนัดหมดครับ ก็มาดูว่ารอยตีนะครับนี่ครับรอยตีหัวกระสุนนะครับก็พยายามมาให้ให้เห็นแสง นะครับก็ค่อนข้างจะลึก แต่กล้องมันโฟกัสไม่ได้ผมพยายามดู นะครับประมาณนี้ เป็นปืนที่สวยงามนะครับสวยงาม นะครับ เอ็ม สิบ ขีดห้านะครับยิงด้วยมือซ้ายครับ double R single นะครับระยะประมาณสิบห้าเมตรครับ มือซ้ายนัดที่สองครับ เหมือนข้ามนะครับโอเคงั้นมามือขวานัดที่หนึ่งครับสิบห้าเมตรครับ มือเดียวนะครับ มือขวานัดที่สองครับ ครับจะลองด้วยลูกหัวตัดนะครับก็ใส่ไปหกแต่จะยิงแค่นัดสองนัดนะครับยิงด้วยมือขวาก่อนนะครับ เป็นขวดนะครับระยะประมาณหกเมตรกว่าๆกับเจ็ดเมตร โอเคครับ ยิงด้วยมือขวาอีกทีครับ มือขวาอีกทีครับ มันปืนผมยังปรับตัวเข้ากับปืนไม่ได้ครับ ไหนพี่มอนขอดู เอ็ม สิบ ขีดห้า ครับ อาร์ สองเมตรนะครับก็ก็จะลองดูนะครับ หลังจากยิงมารีนแล้วก็เครียด เข้าบ้างไม่เข้าบ้างกำลังตั้งกล้องอยู่ครับ อ่าข้ามไปครับพี่มอน ต่ำนิดนึงศูนย์ เนี่ยครับมันต้องปรับตัวก่อนเนาะเพราะว่าปืนปืนมันใหม่กับเราครับผม
ปืนใหม่
ครับ
คนก็ใหม่
ครับ ครับจะลองไกซิงเกิลนะครับที่ระยะประมาณสามสิบเมตรสุดสนามครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเล็งกลางตัวครับ มือซ้ายนัดที่หนึ่ง มือซ้ายนัดที่สองครับเดี๋ยวมาดูครับ พฤติกรรมของปืนคือกินกินบนนะครับกินตรงนั้น กินบนตรงหัวไหล่ตะคอสองนัดโอเคครับเดี๋ยวลองใหม่ มือขวา ยิงด้วยลูกวัดคัตเตอร์หัวตัดนะครับ ระยะสามสิบเมตรสุดสนามนะครับ ตรงกลางตัวนะครับ นัดที่สอง มือขวา เอามาดูครับ ยังมีพฤติกรรมเดิมครับก็คือ มือขวาเข้าตรงตรงกลาง สิบสองนาฬิกาจากเป้ากลางขึ้นไปประมาณสัก สี่นิ้วครับแล้วก็ออกด้าน ทางด้าน ซ้ายออกมาก็คือถ้าดูกลุ่มแล้วเนี่ยกลุ่มตรงจากเป้ากลางขึ้นไปเนี่ยในลักษณะว่าถ้าเราเล็งไกลเนี่ยเหมือนลูกมันจะเหิน มันอาจจะเป็นที่วิธีเล็งเพราะว่ามันละเอียดมากพอมันเหินปั๊บเนี่ยมันขึ้นสูงไปถ้าวัดระยะปืนเนี่ยก็คือประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะครับจากเป้ากลางขึ้นไปเนี่ยเป็นกลุ่มอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นกลุ่มบริเวณนี้ครับ ก็สามนัดสามนัดนะครับบริเวณคอสามนัดแล้วก็ สองสองนัดด้านขวาเนี่ยเป็นของมือซ้ายส่วนตรงกลางคอกับทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นของมือขวาซึ่งผมเล็งตรงกลางนะครับประมาณนี้ครับก็จะได้รู้นิสัยปืนเพราะว่าปืนแต่ละกระบอกนิสัยไม่เหมือนกันนิสัยของศูนย์นะครับครับจะลองไก double มือเดียวครับ ครับ มือซ้ายครับไก double โอเคครับยอดเยี่ยมครับก็มาดูที่สว่างนะครับ ก็เป็นปืนที่ เหมาะสมที่จะใช้นะครับตอนนี้กระสุนหมดแล้วครับก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยนะครับ เอ็ม สิบ ขีดห้า ยังเป็นปืนอมตะแล้วก็อยู่ในบ้านคนไทยถ้าหากไม่มี ร้านซ่อมสีเนี่ยก็ใช้ใช้สีสเปรย์พ่นนะครับกระบอกที่อยู่ในมือผมเนี่ยตอนนี้ได้รับสีสเปรย์ไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นสเปรย์ด้านนะครับทดสอบแล้วว่าสเปรย์ด้านสวยกว่าสเปรย์เงาครับ ดำดำด้านนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ นะครับสวยนะครับ